โอ้โรงงานนี้ได้ก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เริ่มต้นปีงบประมาณเป็นโรงฆ่าของกรมปศุสัตว์ที่ได้ได้งบประมาณของประยุกต์เกที่มาก่อสร้างเพื่อเป็นโรงฆ่าเพื่อการส่งออก และเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่ระหว่างแบ่งเขตจากภาคใต้กับภาคกลางเป็นจุด location ที่เหมาะสมที่สุดที่เข้ามาเพราะว่าติดชายแดน ลักษณะนี้เป็นในการควบคุมอะไรนี้คือการมองไกลของกรมปศุสัตว์เขามองไว้เล็งไว้ดีครับ แต่ว่าคือประสบปัญหาเพราะโรงฆ่านี้เป็นโรงฆ่าที่ใหญ่มากงบประมาณที่ประมาณกล้าก่อสร้างก็ประมาณ เกือบสองร้อยล้านช่วงนั้นไม่รวมที่ดินพอเปิดได้เสร็จก็มีการ test run ประมาณห้าตัวหรือสิบตัวประมาณนั้นแล้วก็ทางทางกรมปศุสัตว์เขามองว่าการเปิดโรงงานนี้เพื่อในการลดเรื่องโรคระบาดเราสามารถเข้าโรงฆ่าได้แต่พอทำไปแบบต้นทุนที่มาทำแบบนี้มันของศูนย์ภาครัฐไม่สามารถที่ทำได้ทำให้โรงงานนี้ถูกทิ้งร้างไว้ เกือบยี่สิบปี ทุกอย่าง มันต้องมารีโนเวทใหม่ประมาณ ห้าหกสิบ ล้านใบอนุญาตประมาณเกือบสามสิบใบ โอ้ใช้เวลาประมาณห้าปีอ่ะ ห้าปีคิดดูที่ใบอนุญาตจริงๆมันโรงฆ่านี่กรมปศุสัตว์สร้างไว้เรียบร้อยแล้วมันทุกอย่างมันต้องมาทำใหม่หมดต้องขอทำประชาคมประชาวิจารณ์โอ้ภูมิพัฒน์เมื่อก่อนเป็นป่ารกทุกอย่างมันมันเป็นสภาพป่าเลยโรงงานนี้เป็นร้างแล้วฝ้าทะลุอะไรแบบนี้แล้วพวกเครื่องยงเครื่องเย็นโดนขโมยโดนอะไรแบบนี้ไฟฟ้าครับเครื่องจักรเรื่องระบบไอ้ความเย็นตรงแต่ละ ระบบไฟฟ้าก็ประมาณดึงเข้ามาใหม่ทำใหม่หมดก็ประมาณร่วมเป็นสิบสิบล้าน ระบบความเย็นก็เป็นสิบสิบกว่าล้านเรื่องบ่อบัตรอะไรแบบนี้ข้อกันเรื่องบ่อมตัวนี้คือพร้อมหมดโรงฆ่านี้ได้เปิดพร้อมหมดแต่ปัญหาคือตัวนี้คือปัญหาสมมติว่าภาครัฐเข้ามาช่วยดูแลตัวนี้ทำให้ช่วยในเรื่องการเกษตรเพราะบริษัทนี้เป็นการทำทุกอย่างเป็นการนำหน้าไปติดต่อกับต่างประเทศ ไปกับประเทศซาอุดีเซ็น เอ็ม โอ ยู พร้อมที่จะส่งออกแต่เรายังขาดปัจจัยบางส่วนจากภาครัฐที่ในการส่งเสริมอะไรแบบนี้งัวตัวหลักเจ็ดแปดหมื่นบาท ใช้ทุนเยอะเพราะมีกำลังที่ค่าไร่วันละสองร้อยตัวแต่จุดนี้ถ้าเราสามารถสองร้อยตัวคิดดูที่ตัวเจ็ดหมื่นสองร้อยวันละสิบสิบสี่ล้าน แล้วตัวนี้งัวนี่สามารถขายได้ทุกชิ้นส่วน ครับผมในจุดนี้คือมันมันทุกอย่างอะงัวกินได้หมดอะผลดีหนึ่งเศรษฐกิจดีขึ้นในจังหวัดชุมพร สองจะช่วยเหลือเกษตรที่งัวที่ส่งออกนอก ไม่ได้ตัวนี้แล้วหนึ่งสามเรื่องปราบปราบเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโรคระบาด สามารถควบคุมได้ เพราะว่าการเคลื่อนย้ายงัวมันต้องถูกต้องหมด แล้วอันที่สี่คือตัวนี้บริษัทแนะนำโคให้ชาวบ้าน ทำตั๋วรูปพรรณเพราะว่าการทำตั๋วรูปพรรณมันกับการทำใบหูงัวนี่มันต้องควบคู่ไปคือบัตรประชาชนงัวแล้วมันจะเป็นสินทรัพย์อย่างหนึ่งและสามารถให้เกษตรกรเนี่ยมันเป็นข้าวกฎหมายแพ่งและพาณิชย์สามารถกู้ยืมได้ลักษณะนี้ผมคิดว่ามันมัน มันมีผลกับเศรษฐกิจมันหมุนหลายรอบอะที่ผมเห็นมาเรื่องตัวนี้ไอ้โรงฆ่าที่ในการสำรวจมีทั้งหมดในประเทศไทยเจ็ดร้อยกว่าโรง เจ็ดร้อยแต่ของภาครัฐมีอยู่สิบเก้าโรง แต่โรงฆ่านี้เป็นใหญ่ที่สุด และใหญ่ที่สุดในอาเซียนด้วยและมาตรฐานที่สุดสามารถส่งออกยุโรปได้แต่ถ้ามีการส่งเสริมในทั้งระบบทั้งหมดที่โรงฆ่าสัตว์ที่รัฐบาลทำทิ้งไว้งบประมาณเป็นพันพันล้าน ผมคิดว่าน่าจะรีเวทมาทำมาใหม่และตรงนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งกรมปศุสัตว์และท่านธนารักษ์ที่ที่มีวิสัยทัศน์ ที่ ที่มองวิสัยกว้างไกลดีกว่าของของที่สร้างไว้ทิ้งไว้ให้เกิดประโยชน์สามารถเรียนเข้ามาพัฒนาอะไรแบบนี้ก็คนมีความตื่นเต้นมากว่าโรงฆ่านี้จะเปิดมาเปิดโรงนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่าทำจะให้เขามีทางออกมีแสงสว่างในการเห็นเขาเลี้ยงวัวแล้วจะไปไหน ครับในจุดนี้เพราะมันอาชีพเสริมวัวตัวหนึ่งเป็นเป็นรายได้เสริมตัวประมาณกำไรตัวประมาณก็ ลูปหนึ่งก็ประมาณตัวเป็นหมื่นเหมือนกันนะครับผมคงมั่งคั่งยั่งยืนแล้ว มันเป็นทั้งระบบ ผมว่า จี พี โตเป็นหมื่นล้านนะ